พระตำหนักดอยตุงล้ำค่าสมเด็จย่าเป็นมิ่งขวัญเผ่าพันธุ์หลากหลาย มากมายชาดี งามสดสีซากุระบาน อำเภอแม่ฟ้าหลวงแยกตัวจากอำเภอแม่จันเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในฐานะกิ่งอำเภอแม่ฟ้าหลวง และยกฐานะเป็นอำเภอแม่ฟ้าหลวง เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดเชียงราย พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่บนภูเขาสูง มีอาณาเขตติดต่อข้างเคียง ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับรัฐฉานประเทศพม่า ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอแม่สายและอำเภอแม่จันทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเมืองเชียงราย ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ และรัฐฉานประเทศพม่า แบ่งการปกครองเป็นสี่ตำบลได้แก่ ตำบลแม่ฟ้าหลวง ตำบลแม่สลองนอก ตำบลแม่สลองใน และตำบลเทิดไทย สถานที่สำคัญพระตำหนักดอยตุง สวนแม่ฟ้าหลวง วัดพระธาตุดอยตุง หมู่บ้านชาวเขา ลักษณะเด่นมีอากาศเย็นตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวมีชนเผ่าต่างๆ อาศัยอยู่ เช่น อาคา ลาฮู มง และจีนยูนาน พชแม่ฟ้าหลวงพลังทีม ทีไทม์การบริหารจัดการเวลายังมีประสิทธิภาพ มีการกำหนดเป้าหมายและกรอบเวลา มีการวางแผนและติดตาม E Empathy มีการสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่ดี มีการรับฟังอย่างตั้งใจ มีการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ A Action มีการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและเน้นผลลัพธ์ มีการแบ่งงานและมอบหมายความรับผิดชอบ มีการแก้ไขปัญหาและการตัดสินใจ M Monitor มีการดูแลและพัฒนาทีม มีการสร้างทีมที่มีความหลากหลาย มีการติดตามประเมินผล พชเชียงราย เคลียร์พลัส บริหารดี ร้อยละของการใช้จ่ายงบประมาณ มีการเบิกจ่ายงบประมาณตามแผนการดำเนินกิจกรรม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยละความสำเร็จของการดำเนินงานตามแผนการปฏิบัติงาน และแผนการใช้จ่ายงบประมาณ มีการดำเนินกิจกรรมตามแผนปฏิบัติงาน และแผนการใช้จ่ายตามกำหนดเวลาคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสำเร็จในการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาองค์กรพชเชียงรายเคลียร์พลัส มีการดำเนินโครงการองค์กรคุณธรรมเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแผน ระดับความสำเร็จของผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปที่ผ่านการพัฒนามีรายได้เพิ่มขึ้น มีการรายงานผลประกอบการของโอท็อปทุกเดือน และมีรายได้เพิ่มขึ้นจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ระดับความสำเร็จของชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีที่ได้รับการพัฒนาศักยภาพและพร้อมสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยว อำเภอแม่ฟ้าหลวงมีโอท็อปนวัดวิถีอยู่ สี่ แห่ง และเป็นระดับ A อยู่ที่บ้านสันติคีรี หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลแม่สลองนอก ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีการบริหารจัดการโดยชุมชน ระดับความสำเร็จของการบริหารจัดการหนี้โดยศูนย์การจัดการกองทุนชุมชน การบริหารจัดการหนี้โดยศูนย์จัดการกองทุนชุมชน โดยการขยายเวลาชำระหนี้ งดค่าปรับ ส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัว และส่งเสริมการออมแก่ครัวเรือนเป้าหมายจนสามารถลดหนี้และปลดหนี้ได้ในที่สุด ร้อยละของครัวเรือนยากจนเป้าหมายที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์จปฐได้รับการพัฒนาด้วยวิธีการวิเคราะห์ปัจจัยสำคัญของครัวเรือนตามแนวทาง สี่ทให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นร่วมกับหน่วยงานเครือข่าย และส่งเสริมอาชีพให้ครัวเรือนเป้าหมายจนสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นและผ่านเกณฑ์กำหนด บริการดี กิจกรรมตามแผนด้านสิ่งแวดล้อม ในสถานที่ทำงานตามหลัก ห้าส อย่างน้อยร้อยละ สามสิบ ของแผน มีการทำ ห้าส เป็นประจำทุกวันในพื้นที่ของตนเอง และร่วมกันเดือนละหนึ่งครั้งเพื่อทำความสะอาดในพื้นที่ส่วนรวม มีจุดบริการข้อมูลประชาชน มีโต๊ะกลางไว้สำหรับให้ข้อมูลติดต่อสอบถามและบริการอื่นๆ และยังมีจุดให้บริการน้ำดื่ม มุมกาแฟไว้คอยบริการประชาชนที่เข้ามารับบริการ ช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างหน่วยงานและผู้รับบริการ มีการสื่อสารได้แก่ทางโทรศัพท์ ไลน์ และ Messenger ให้กับผู้ที่มาติดต่อ ระบบบริการข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ ได้แก่ Facebook เว็บไซต์ ไลน์ และสื่อโฆษณา ประสานงานดี กิจกรรมด้านการมีส่วนร่วมในการปฏิบัติราชการกับหน่วยงาน ภาคีการพัฒนา สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ฟ้าหลวง ได้มีการประสานงานกับภาคีด้านต่างๆ เช่น ทหาร พระ ส่วนราชการกลุ่มองค์กร เอกชน และภาคประชาชนอยู่เสมอ กิจกรรมบูรณาการความร่วมมือ การประสานงานกับหน่วยงานด้านยาเสพติดทั้งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ทหารปกครอง ตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อป้องกัน การแพร่ระบาดของยาเสพติด การเผยแพร่และดำเนินการประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงาน มีการเผยแพร่ผลการดำเนินงานทุกอาทิตย์ ผ่านช่องทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ของหน่วยงาน องค์กรดี กำหนดผลงานเป้าหมาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ผลสำเร็จ เป็นต้นแบบ จัดทำโดยนางสาวทัศนันแขมหอม พัฒนาการอำเภอแม่ฟ้าหลวงในหัวข้อ เครือข่ายผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน อช และองค์กรสตรี อำเภอแม่ฟ้าหลวงหนุนเสริมเศรษฐกิจฐานราก กำหนดเป้าหมาย หนึ่ง คน หนึ่ง ผลงานโดดเด่นเห็นผลลัพธ์ จัดทำโดยนายณรงค์ยศคำทิพย์ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการในหัวข้อ การขจัดความยากจนครัวเรือนเป้าหมายที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์จปฐ ได้รับการพัฒนา นายอมรเทพตุ่นคำ นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการในหัวข้อหมู่บ้านต้นแบบ การน้อมนำแนวพระราชดำริไปประยุกต์ใช้ในด้านสิ่งแวดล้อม และนายประสิทธิ์สุยนวลนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ ผู้จัดทำคลิปวิดีโอ
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ฟ้าหลวง ขอขอบพระคุณที่รับชมค่ะ